สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุกูสุคนใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย
สวัสดี
สุกูสุคนนะครับแต่ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิธีเฮ็ดให้กวางอ้วนนะครับง่ายๆครับบ่มีหยังหลายมาเบิ่งกันเลย เฮ็ดให้กวางอ้วนบ่ยากนะครับ
อย่าหายหลังเบาค่ะ มันสิบ่ได้ยินค่ะ
เฮ็ดให้กวางอ้วนบ่ยากครับ เปลือกมันล่าง เปลือกมันล่างเทให้สองมือครับนี่ มือละสามสิบโล ถุงหนึ่งหาสิบห้าบาท บ่แพงครับ เบิ่งเนี่ย อ้วนทุกโตกลับมาเบิ่งเนี่ยครับนี่บ่ได้บ่ได้ให้ยาบ่ได้ให้หยังเลยนี่
หมายความว่าให้ให้ไปสองมือมือละสอบเนาะค่ะ
มือละสอบกวางสิบสามโตนี่ให้มือละสอบพ่อนี่กินกับบ่เบิดนี่
บัดที่นี่มัน เพิ่นอ้วนขึ้นบ่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นอ้วนขึ้นครับนี่เห็นบ่ เสริมให้เพิ่นนี่
เออ
เห็นบ่
อ้วนขึ้นเบิดทุกโตนะคะ
อ้วนบ่เจ้าว่าสัน
ทั้งอ้วนทั้งท้อง
เอออ้วนบ่เจ้าว่าสันอ้วนขึ้นบ่
อ้วนขึ้นหลายแล้วเนาะ
อ่า นี่ อะตอมออนอินเป๊นี่อีเป๊นี่
นี่
ปูเป้ แล้วก็สีมาพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดในกวางอ้วนเฮาก็ต้อง
นี่
ทายาพยาธิฟามินผสมน้ำเลยครับนี่ มาตามมาดูกัน
นอกจากจะ กินอิ่มแล้วก็ต้องถ่ายพยาธินำเนาะค่ะ
ถ่ายพยาธิทุกหกเดือนยังดีครับ ถ้าจับเพิ่นได้
ทุกหกเดือนค่ะ
ถ้าเขาสามารถกวางเชื่องแต่จับเพิ่นได้สิกะเอาสัตว์แพทย์มาฉีดให้เพิ่น อ่า นี่จังสีนี่จับได้นี่ฉีดได้เลยครับนี่ฉีดให้ครับ
อ๋อ
ฉีดจะดีกว่า ผสมน้ำครับนี่ละคนนี่ละนี่อัน ถือผ้าข้อนี่
ถือปาดคอตอนนั้นบอกม่วงหน่อยติดเนาะค่ะ
เอาหมอมาปาดคอ นี่แหละครับ แต่ก่อนเราบอกเขามาใกล้ได้นี่ สามสี่เดือนแล้วจะเขามาใกล้นี่เราจือว่าเราเจ็บนี่ เราดีขึ้นแล้วครับนี่แต่ว่านี่ ขนแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับนี่เพิ่นพัดขน ขนก็กี่เหี้ยนนี่ละถ้าเป็นม้าก็ได้นี่แต่ว่าบ่เป็นหยังครับนี่ จะปกติของเพิ่นนี่
หลายๆคนถามว่ากวาง
อยากจอยอยู่ตัวนี้
ขนกวางเป็นกวางเป็นหยังเนาะค่ะคือบางโตเพิ่นก็พัดขนนะคะ
อยากจอย
พัดขนเพิ่นก็สิเป็น ร่วงเป็นยอมๆเนาะค่ะ
เดี๋ยวก็ขนไม้ขึ้นมากกับงามครับผมไม่มีปัญหาครับผม เป็นจังซี่เหรอครับเป็น
พารวย เอฟ ซี ลูกสาวมาทวงค่ะมือว่านว่า พารวย โตแล้วสจ้ะ โตแล้วเด้อค่ะพารวยเก้าเดือนกว่า
อุ๋งอิงนะครับอุ๋งอิงบ่แม่น อุ้งอิงบ่ยังก็ ยังก็ยังก็
<laughs> อุ้งอิงไม่ใช่อุ้งอิง
เอออุ๋งอิงไม่ใช่อุ้งอิง
คนนี้ค่ะ อุ๋งอิง
อุ้งอิงคนนี้อุ้งอิง
อุ๋งอิง ขวัญใจมหาชน ไม่ใช่อุ๋งอิงนะคะ
อุ๋งอิงก็ต้องคู่กับพ่อโจนะครับผม พ่อโจยังไม่เกิดเลยครับ
<laughs>
ตอนนี้
อุ๋งอิง เขาจะพามาเบิงตอนนี้เขาอยู่ขอกำไรค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอีแม่สิพาเบิง คนนี้น้องก้าวเจริญทรัพย์ค่ะ ดูเขานะคะหนึ่งขวบเต็มนะคะ ปีหนึ่งเต็มค่ะพี่น้อง เขากับเง้าซ้ำนี่ละจ้านี่ นี่ ทีนี้เราก็จะพามาดูน้องสิบ ผู้พันถ่ากิน
นี่ผล ผลผลิตเที่ยวได้ครับ นี่แหละ อาหารแล้วก็แค่นี้มือละครึ่งโล สิบกวางสิบสามตัวไอ้ครึ่งโลครับ
กวางสิบสามโตให้อาหารขนมือละเครื่องโลค่ะ คนนี้น้องสิบเอ็ด เอ้ย น้องเก้าน้องสิบคนนี้น้องสิบค่ะนี่แหละตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้สังเกตจาก เขาเอาเนาะค่ะ
ก็ผูเบิดทั้งนี้
เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นเบิงทางนี้ก่อน ตรงนั้นเป็นหมองให้เพิ่นเล่นน้ำเนาะค่ะขุดขุดสาให้เพิ่นเล่นน้ำขุดบ่อน้อย น้องก้าวจะบ่ค่อยมากินน้ำมูจ้ะ
เออ เก้ามันไม่ค่อย
น้องก้าว
ตัวใหญ่นะ
น้องสิบ แล้วก็ คนนี้น้องสิบเอ็ดคนนี้น้องพารวย
มามามานี่มาแล้วนี่เร็ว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 นี่
คนนี้น้องอุ๋งอิง
อะไรกันนี่เกิดอะไรขึ้นนี่เกิดอะไรขึ้นนี่
ปาดไปเบิ่งทางนั้นค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนี่
ป้อนได้กับมือเลยค่ะ
ตูป้อนได้ตูป้อนไม่ได้ละครับพี่น้อง
มีโตป้อนได้โตป้อนบ่ได้ค่ะ ไอวี่ขี้ดื้อค่ะพี่น้อง แลนเขามานำ นี่รัดไว้ชึบคอกแบงเนาะ คอกกำไร นี่ไปดู พ่อให้ยาถ่ายพยาธิแล้วบ่
เริ่มเริ่ม
เริ่มถ่ายพยาธิให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มามา ให้เพื่อนกินด้วยลูกให้เพื่อนกินด้วยนี่
อันนี้คือข้าวแลนตามอาหารคนนะคะพี่น้องค่ะ
เพื่อนกินด้วย
ไหนถ่ายพยาธิให้เพื่อนดูไหม
ไหนดูดิ
คือว่าจะถ่ายพยาธิให้เพื่อนดู
ด้านนี้ละนี่ขี้เพื่อนนี่ครับขี้สมบูรณ์นี่ครับ
ไหนเบิ่งแน่ขี่
นี่ขี้เพื่อนสมบูรณ์นี่ครับนี่ นี่ ขี้สมบูรณ์จะเป็นแบบจากแล้วจักน้อยนี่อ่าให้เจ๊ดมดูก็ไม่เหม็นนะครับ
โอ้ย
ไม่เหม็นใช่ไหมเจ๊
ตีหุ้มตาใส่เด้
เจ๊ว่าบ่เหม็นครับ คือบ่เหม็นปานใดดอกครับ
เฮ็ดไปทั่วหลายแต่ว่ามันก็บ่เหม็นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ตัวใหญ่นี่สมบูรณ์นี่
มามามาถ่ายพยาธิให้เพิ่นดูเร็ว
เสื้อพัดในคิดเบือกมันล่างสองมือครับเบิ้งนี่พิษตาเลยครับนี่
มันตุยนุ่ยขึ้นหลายค่ะพี่น้อง
บ่เบิดซ้ำครับ
ตุยนุ่ยตุยนุ่ยตุยนุ่ย
มือนี้ มือนี้เขาก็บ่ได้ให้หลายบัดนี้สิกินบ่เบิดเขาก็บ่ได้ให้หลายได้บัดนี้นี่ ไปกินบ่เบิด
ฟ้ามินเฮ็ดจังใดมานี่มาผากเอาโลด
เดี๋ยวนี้ละจะไปแล้วนี่ละใจเย็นๆมันอยู่ข้อคุณต้องไปข้อคุณ
ไปใส่มันสิ สิไปทายพยาธิคอกกำไลบ่
แมน
สิไปทายพยาธิคอกเด็กน้อยค่ะ มามามา มาเร็วๆ สรุปว่าวิธีเฮ็ดให้เพิ่นตุ้ยนี่ก็คือให้อาหารให้อาหารอิ่มแล้วก็ทายพยาธิแม่นบ่คะ
เปลือกมันล่างนี่ละประหยัดสุดเปลือกมันล่างกากมันสดเหนียวให้เลยครับ ผมว่าต้องมีทุกหม่องมีทุกจังหวัดมีทุกอำเภออยู่ดอกครับ
อ๋อหันหลังเว้าเอ้า
เข้าใจเนาะครับเนาะ
ใจหลับบัดที่นี่วิธีทายพยาธิจังได
ตายพยาธิบ่ครับ
มามาสิเฮ็ดลงถังใด
ถังผุดครับย่างไว้ผุดเลยครับ ถังแหล่ๆนะครับ
มาค่ะมา
เหลือน้ำทำเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำฝนหรือน้ำหยัง
น้ำสูบขึ้นจากสระนี่ละ
น้ำสูบขึ้นจากสระ
มันบ่มีบาดาลเนาะ มีกันไก่วะครับ
ว่ามีครับ
นำลงไปโหลดซองหนึ่ง นี่แหละครับนี่ อ้วนแท้ครับแบบนี้ วิธีเห็นในกวางอ้วนบ่ยากครับ คนจักน้อยครับ
ยาเอามาเบิ่งกันนะซ่องยา
ฟรามินที่ไหนก็มีขายร้านปศุสัตว์ ครับ
ฟามินค่ะ
เนี่ยบริโฆษณาใครนะครับบ่มีบ่มีสปอนเซอร์บ่มีหยัง
ฟามินค่ะ ฟามินค่ะเขาเอามาใส่ลงหนีไว้เขากินน้ำค่ะพี่น้องค่ะ
ละซ้ำนั่นละสิบลิตรละ มีจักน้อย
ใส่อี เอ็ม น้ำค่ะ
มันหอม
ค่ะ
จักสองฝาก็พอดอก อันนี้ก็ช่วยให้อ้วนได้ครับขาเชื้อ ขาเชื้อเนี่ย โตกวางครับ
ก็คือ มื้อนี้ก็ได้สองเคล็ดลับเนาะค่ะคือว่าเฮาให้เปลือกมันล่างเนาะค่ะวิธีทำให้กวางอ้วนให้เปลือก
เปลือกมันล่างหรือกากมันสด
เปลือกมันล่าง
เพราะจะลดต้นทุนได้ซุมนี้มันบ่แพง
มื้อวานลืมบอกส่วนผสมนะคะต้องใส่ยีสต์น้ำเนาะค่ะ แล้วก็ แล้วก็ อันทายพยาธิเนาะค่ะ
ถ่ายพยาธิครับ
สองอย่างเนาะค่ะมื้อนี้อ่ะ
ครับ เขาจะเอาน้ำ
ยืนอยู่นี่แล้วค่ะปิดคลิปค่ะปิดคลิปค่ะ
ครับผม
ปิดคลิปค่ะ
ว่าก็ขอให้พี่น้องดีๆแห้งที่มาเบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุขไผรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมอดัมฟาร์มครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe <laughs> กดทุกอย่างแล้ว
กดทุกอย่าง <laughs> สวัสดีและขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม